ไปเบิด
เออ
มองนานกะ ไปเบิด
ไปเบิดว่าแม่นมันขวัญอยู่พี่มองเดียวจี
อ๋อมันสิไปใส่เราคือมันคือเบิดแท้เบิดคักเบิดแน่
รับรองเย่บ่ต้องไปแปลงอันใดเย่ก็งามอยู่แล้ว
เมียน
รูปเจ้าของบ่ต้องไปตกไปแต่งอันใดก็งามอยู่แล้ว
เมียน
เย่เอารูปงามๆของเย่ไปติดเพอเวอร์
เมีย นติดแต่ลูกบ่ได้เด้น้องล่ะ
ติดมองใดอีกเย่
พี่จะต้องเขียนสารขึ้นให้เขาหลงมนต์เสน่ห์
เขียนสารขึ้นให้เขาลงมันสัน
โอ้โห
เพราะแต่เขาได้อ่านสารของเขาปุ๊บมันบอก มนต์เสน่ห์ที่ยาย หวานไว้กับสารนั่นมันจะเพียงมาเขาโตเขาทันทีเลย
เอา
หลงเสน่ห์ท่านนี้มันบ่ยาย
จะหลงเสน่ห์ในความงามของเอเทแน่นอน
แล้วเขาก็จะได้ผัวแมันบ่คะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นน้องดีใจพี่
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
พี่ฟ้าน้องไปเถอะนะเอ้ยเนาะ
ไปแค่นี้สั่นรีบเฝ้าไปทำตามแผนให้มันสำเร็จ
เฝ้าไปพัฒนาเอ้ย
ไปน้องลาไป
โอ้ยหัวใจน้องมาอยู่กับเมียกับโต
สวยมานาน จังเด้อ
ขอสมมา สถาทานบันทิกาศคารวา ส ถวายนักปราชญ์เจ้าเอาไว้ที่คุณ มวลพี่น้องให้สมเสื่อนสโมสร จงสุขีสถาพร ทั่วกันในวันนี้ ความยินดีเป็นทุนตั้ง เต็มพลัง ตั้ง ตอง ได้มา เห็นสถา พอได้มายามสถาแม่ป่านมีแพงเหมือนสันมา ตุ่มให้อุ่นสวง ปัตตพี่แผ่นกวงใจยังห่วงอยากมาเห็น นึกว่าเป็นบุพเพชาติหลังเคยคำ น้ำแขนหอยหวนหาโอ้ อาว แฟนหญิงชาย สาว เบาเป็นแรงเชียร์ส่งให้พลาได้ห่วมกัน ฉันคือเชื้อชาติฉันประดุจดังสากุณัง บินทลาแหลมล้อนห่างคอนมาพี่ สัทธามีใจเอื้อ จุนเจือ เลี้ยง ลำ ปฏิสันบ่ตกต่ำพระไม้ตีก็เกลือ เหลือล้นสิบ่ลืม ซึมซาบซึ้ง ตรึงอยู่ในสมอง ตัวของนางเสนอแนะแก่ผู้ฟัง เอา ไว้ เป่าไปเถอะเอื้อยตื่นเต้นขนาดเลย
ตื่นเต้นค่ะ
ลงและน้อยลอยวน ไปแสงชนหวยละอาย มีทั้งปูปลาเป็ดไก่ <laughs> โอ้ยอย่าง
อีห่ามึงมันอยู่ในป่าอยากร้องก็ร้องบ่ถึก
เอากูอยากมวนนอนยางมากลางโพงกลางป่ากูก็ลอกบ้าบ้าบ้องบ้องไปแต่ตัว
เบิงสิร้องให้ฟัง
เออลอกให้กูฟังหน่อยเฮ้ย
ลองเรือน้อยลอยวน มาถึงกุกทอนก็ขายหอย
เอาคือว่าจังสัน
มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่หอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวเล็กนิดเดียว
คือตัวน้อยแท้
ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอหอยดำๆคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียว
คือได้น้อยแท้
หอยบิดหอยเบี้ยว ซื้อแบบเดียวเค็มสองกิโล
<laughs> ขันบ่เว้ากับบ่ได้หัวขันบ่มีผัวก็สิบ่มีลูก <laughs> เฮ้ย
อีหยังเฮ้ย
ตายแล้ว
อีหยัง
เอ้า เขาคืออยู่ในดงในป่าคือเก่ายางกลับไปกลับมาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่
โอ้ย กระเทอกับพระองค์น่ะตัวพระฉันมาแม่
เอาเขาคือยางลัดดงลัดป่ามาแล้วเฮ้ย
โนม
จำ
ถ้าว่ากกไม่กกนี่คุณคุณว่านั่นน่ะกกนั่นน่ะ
เออแต่แล้วกกนี่ เป็นแปลกๆนะยางกลับไปกลับมาและเสด็จไปใส่เหือ แต่แล้ววันพระพระองค์หลงป่าละตีแม่น้มอึง
หา เอิญ เออเอิญทำไม
โอ้ พระองค์เพคะ
เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้นม
โอ้ยพระองค์เป็นแปลกๆบ่คะเพคะย่างไปกลับไปกลับมากับพอตะกกไม่กกนี่เสด็จเพคะ
แม่นแล้วล่ะ ทางจิตใจเฮานั่นก็คิดอยู่แปลกๆอยู่แล้ว โอ้ยคือจังทรงเมยทรงเพียแท้ เฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่
พระองค์
บ่แม่นเฮาหลงป่าบ่แห้งล่ะบ่
ย่านลงป่าอยู่เพคะนี่
ว่าอยู่
แม่น้องเอิง
เออ มึงก็จะไม่ตีกูคอยอีหาเนี่ยเฮ้อ
ห่ามึงเอ้ยกับว่าเหตุคือสมัยแต่กะกี่แน่นอนแม่น้มเอิง
เฮ็ดจังใด
ห้วยยามอ้อยขิมไว้น้ำทางหันแล้ว
ว้าย อันจะเป็นบันนอกเนาะหยามอ้อยไว้ว่าสั้นว่า มึงกับโกอินเตอร์นะอีนี่
โกอินเตอร์จังใดแม่น้มเอิง
เอาขนมปังนั่นไหมอันหยอดไว้หยอดไว้คือจังอัน
นัก
นิทานนั่นนะ
นักแก่หนูน่ะตี <laughs> พระองค์เพคะ
ว่าจังได๋นม
พระองค์ทรงเมียบ่เพคะยางมาตั้งโดนตั้งนาน
โอ้ยบ่เมื่อยจังได๋เนาะเสบียงอาหารที่เฮาเตรียมมายังพอเหลือแน่บ่เดี๋ยวนี้
อัน พระองค์เพคะเลียแต่ซุป
ซุปซุปอีหยัง
ซุปหอมปี
อีหยังซุปหอมปี
ซุปหลีปอม
โอ้ย หาว่าพระองค์เพคะ
เอา เอาในอึง
อันคือว่าจังสี่ดอกเพคะพระองค์ อันอาหารของเฮาเนี่ย อีเตาสแต็กหมดแล้วเพคะ
ว่าแล้วว่าแล้วเสบียงที่เตรียมมานั่น หลายต่อหลายหลวง ก็แม่นเจ้านี่ติ
พระองค์เพคะดิอันม่อมฉันไก่หิวแม่เพคะม่อมฉันหิวม่อมฉันกะซัดเบิดหลดแล้วเพคะกินแล้วออกสะโพกกับดากเบิดแม่เพคะ
ถึงว่าแล้ว บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นอย่างดอก
เสบียงอาหารของเฮาเบิดแล้วก็บ่เป็นหยัง แต่พวกเจ้าก็ต้องหามาแทน
บ่เป็นอย่างดอกเพคะดิฉันจะไปหาเก็บบักไม้บักไหลไปพากันไปขึ้นบักไม้บักฟงบักไฟกะลักคืนหลายอยู่เพคะ
เตา
เออ
มันขึ้นกกไม้ไว้อยุติหนู
ว้ายแต่ก่อนผู้ใดสิมาขืนสู่กูเนาะแต่ก่อนไปรับจ้างกับแม่นคอยนี่เด้เอือง
เอาเตา
เออ
เอาจกมาคืออันนั้นเถอะจะลุกขึ้นดูขอขออภัยนะค่ะพี่องค์
เอาตามสบายโลด
อันใดเป็นแม่นมอึง
เบิ้งไปเบิ้งมาเจ้าก็คืออันนั้นเด้
คือหยัง
อันที่ดาบ้านนอนนั่นแหม่
ที่
อันเจ้าลองเห็ดเบิ้งเด้อเจี๊ยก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 
หาเมือง พาไปเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนคนแห่งเมียพระองค์เพคะ อัน พระองค์พักผ่อนก่อนเนาะเพคะอันพวกฉันสิม่อมฉันนี่สิเข้าไปหาเบิ้งบักไม้สะเด้เพคะ
ตามสบายตามสบายแต่ยุบเต้า
ไปแม่นมเอืองเร็วไปหามาหาหาแนวมาให้พระองค์เพิ่นฉันเพิ่นหิวไปหาบักมงบักไม้
โอ้
อู้ยตายแล้วเห็ดกระบ่ออกนะเพคะนี่
ยังมันมีบ่ละอันเตา โอเตา
หาเบิ่งดีๆเด้อเพื่อมันพอของดีสัตว์ป่าสัตว์หยังเอามาปิ้งแน่ก็ได้
เตางูเตาเตางูอีฮะ เตาเห็นบ่น่ะ
ใส่ อีหามเอ้ย
งูจงเฮางูจงเฮา
แต่ว่างูอยู่ใส่หากไม่เท่านั้นอุ๊ยแม่นมเอือง ตายแล้วอีหยังมาอันนั้นอันว่างอยู่นี่สะเด้แม่นม
อหย่าง อหย่างล่ะไม่น้องเตา
เห็นบ่แม่นมเอืองนั่นน่ะอันขาวๆเนี่ยเอามาอ่านเบิ่งได้เป็นหยัง เอ้ย เอา แม่นมเอือง
อหย่างล่ะแม่อันแม่น้มเตา
สละโอคือบ่ใส่เกือบ
เอา เจ้าอ่านออกบ่ดะเนี่ย
คอยอ่านบ่ออกดอกแม่นมเอืองเจ้าอ่านซะ จะฉี่ละยอดบ่ได้ผัวเปลือกหลายฮะนะ
แม่นเหรอเนาะ มันบ่ใส่เกือบจังไดอ่านผิดทาง
โออ่านผิดทาง
เต้า
เอาเป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่นมเอือง
กูอ่านบ่ออก
หามือเอ้ย
เดี๋ยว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  โอ้โอ้พออ่านออกอยู่จดหมายหาฉันตัวเนี้ย
เออ จดหมาย
เออ
ใส่มันบ่แม่นจดหมายตัวนี้
บึก ฉันสิอ่านให้ฟัง ถึงน้องอึ่งสุดที่รัก จดหมายฉบับนี้ ส่งมอบให้น้องอึ่ง น้องอึ่งน้องอึ่งคะ ตอนนี้พี่คิดถึงน้องอึ่งมาก
โอ้ยหามือเอ้ย
อ่าน้องอึ่ง พรุ่งนี้ พี่จะพี่จะเข้าไปหานะจ๊ะ จากสจวตราชัน ผู้ใดสื่อสัจจวดบัดนี้
เฝ้าไปทั่วทีบทั่วแดนพระองค์เพคะ
มาจากไหนน้องเตา
ดิฉันเข้าไปในป่าเมื่อกี้ดีว่าไปเก็บบักมงบักไม้แต่ว่าไปพ่อสารอันหนึ่งเพคะพระองค์ลองอาลองอ่านเบิงสีเพคะ มอมฉันอ่านบ่ออกมอมฉันปึกเพคะ
เพคะ
แสดง
พระองค์ล่องพระดูเพคะ
แสดงว่าพวกเจ้านี่รักอ่านแล้วจังหูว่าอ่านบ่ออก
ดู อ่านบ่ออกเพคะพระองค์ทรงพระดูพระแง่งเบิงเนี่ยเพคะ
เอ๊ ในกลางป่ากลางดงเช่นนี้ มันจะมีกระดาษหนังสือ เอ๊ะ แต่ดูไปแล้วก็ยังมีรูป ก็ยังมีรูปผู้หญิงสาวสวยอีกด้วย มันเป็นไปได้เลย
แม่นแล้วเพคะกลางดงกลางป่าจากสี่สิมีรูปสาวสวยอยู่ในศาลนี่ได้จังใดเพคะพระองค์ล่องเบิงทรงแง่งเบิงเนี่ยเพคะ
ดูดูค่ะดูดู
อืมดูดู
เอา บ่เป็นหยังพวกเจ้าอ่านบ่ออก เราจะอ่านสู่ฟัง ตัวเราจะเป่าได้ สารขึ้นมาอ่าน เป็นลายมือแท้ๆมันมาแท้แต่ใส เบิ่งจากลายมือแล้ว เบิ่งจากลายมือแล้วเป็นลายมือคน
แมนอยู่ตีเพคะ
แม่นแล้ว
ปัดอีหยังคือสิมาอยู่กลางดงกลางป่าจากสี่เพคะ
กะจังหวะนี่แหละเบิ่งเราเสียอ่านสู่ฟังอีก
เพคะ
เป็นลายมือแท้ๆมันมาแท้แต่ใส อ่านไปมาจังใด หูว่ามีหยัง มันนั่นมีความในอีหยังให้ฟังบ้าง
ว่าโอโนสานีเขียนจากห้อง วังหินขาวประสงค์เบา พงคีรียังเป็นสาวเนาอยู่กลางป่าใหม่บ่มีสู่ดอกคู่คอง ใช้ได้เห็นรูปน้องความพำทั้งสารตาวาสนาพลามีให้พี่ไปหาน้อง นางสีของคอยทา ผาหินขาวคอยเบา สาวนางคงศิลาตอนเอาอายไปกอมนอน โอ้ยนอพี่ ท่านได้เห็นรูปน้องให้เดินเที่ยวดอกเที่ยวหา เดี๋ยวนี้ยังอีกาคูบ่มีดอกนอนซ้อน สละความลงไทยพงคีรีเป็นเสือ
เอาพงที่ดี
ถือว่าเป็นยอดแก้ว อะไรอายบ่าวพี่ชาย นี่นา
พวกเจ้าได้ยินเต็มสองหูไป
ได้ยินแล้วเพคะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ปาโธ มีรูปอีกซ้ำ คนผู้จบผู้งามผู้สวยจังสี่นี่เป็นหยังจังไดไม่ว่างหนังสือจะมาเขียนหนังสือบอกทิศทางไปฮอดบาทฮอดซอง
แมนอยู่เพคะ ไปฮอดบ้านฮอดซอกเป็นหยังผู้หญิงจังมาอยู่กลางดงกลางป่าจากสี่เพคะ
แต่ว่า
แม่นแล้วค่ะเพคะ
พงก็แปลกใจอยู่ดอก กลางดงกลางป่าแล้วบ่แล้ว
ค่ะ
อยู่ผาหินขาวแถวนี้มีผาหินขาวอยู่บ่เหรอ
หม่อมฉันกับบ่หูได้เพคะแต่ว่าย่างกลับไปกลับมาเมื่อกี้นี่พ่อแต่สารแต่ว่าบ่พ่อผาหินขาวเพคะ
นามของเธอก็มีนามว่า สาวพงคีรี
พงคีรี เอา คือคุณคุณแท้
คุณคุณตี
เออ
เอาแม่น้มเอืองไปคุณมาแต่ใสซื่อนี่
เอาแล้วบอกว่าหันนี่ล่ะก็เลยคุณ
โอ้ยจะคุณบังไดดอก ดูไปมาแล้ว รูปรูปของนางในช่างงามเสียเหลือเกิน ยิ่งดูไปยิ่งกินใจยิ่งนัก สาวพงคีรีคนนี้ ถ้าตัวเราบ่ได้มา ถ้าตัวเราบ่เห็นตัวจริง ตัวเราบ่ได้มากอดแล้วก็ ตัวเราคงจะอยู่บ่สุขสบายดอก
อีห่านี่
พระองค์ทรงคืนเพคะ แม่นกเอือง
พระองค์
มันอย่างเอิง
พระองค์
เออ
ขันบ่มีแนวขัดสนน่ะตอนนี้เขามาในป่ากับเป็นอาทิตย์แล้วเอาอึ่งกับเต้าขัดก่อนก็ได้เด้ค่ะพระองค์
นี่
พอพอ
พวกเจ้า
อีหาเมือง
อยู่ในป่าปะนี่จะผู้ใดสิมาอยู่ในป่าเนาะ เจ้ากระได
เว้าไปทั่วทีทั่วแดนหลายพวกเจ้านั้นมันเป็นเพศเดียวกันเป็นนมที่เลี้ยงมาแต่ว่ามันกับเพศชายคือกันอวัยวะก็มี
อืม
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ช่างสวยงดงามก็ผู้เจ้าหลายร้อยเท่าพันเท่า
อยากเห็นวัตีเพคะ
อยากเห็นแล้วผ้าเขาไปเนี่ยผาหินขาวอยู่ทางไหนพวกเจ้ารู้บ่
แม่นมเอือง
นี่อย่างล่ะแม่นมเตา
เจ้าหูอยู่บ่ผาหินขาวไปทางไหนเนี่ยคอยขึ้นมาหูจากผาหินขาวเดี๋ยวไปกับต้นก้าวต้นก้าวต้นไม้กะเดยอันบ่มีทางสี่บอกติเพคะ
แต่ว่ากับบ่มีทางดอก สังเกตแล้ว เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นี่หลายรอบแล้วเจ้าก็บ่สังเกตเลย เอ๊ถ้าเดินไปอีกเราคงจะกลับมาหมองเก่าอีกครั้งแน่นอน เฮ้ย ผู้ใดจะซอยได้บ่แม่นเขาหลงป่าแล้วหรือเขาจะออกจากป่านี้ได้จังไหนกัน คิดเรากลับไป ดีก็เฮาอยู่ซื่อๆเรา เฮาลองออกหา สาวพงคีรีคนนี้ เพื่อจะสี่ทางปองให้เฮากลับสู่วังเวียงทองของเฮาได้
เพคะ
ไปจะสั่นพักกันออกเดินทางไปหาผายินขาวกันเถอะ
ไปกับไปต่อเพคะ
หน้าที่มุ่นเปลี่ยนได้ ชั่วโมงไหลเข้ามาหา นาฬิกากระเร็วพันเปลี่ยนวันเข้ามาจร คือจะงนทางเยินขยันเดินกะฮอดที ตัวของเรามาอยู่พี่ก็คือดามดังกัน ไกลจากเมืองมานาน หัวใจวันขนิ่งหา ไฟน้ำตาปัญญำนอนอ่อนละหอยลอยลาง ไปพักกันออกเดินทางถมปฏิซาไป
พระพระองค์เพคะ
บาเพคะพระพระองค์
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขเนียงแล้วจึงไม่ มาน้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำไรวาสนา บุญต่ำไรวาสนามันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียวเหลียวบังหาของโตในแหวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง ขอให้เศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวง สั่ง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 เด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีบอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ขันบ่สร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งคามันอายดินและฟ้าขอแล้วพี่เฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังให้
นี่ละเนาะพี่น้อง เพื่อนเอิญว่าหมอลำ ทำเป็นตัวละครเอลละชอนอยู่เทิงหาน มีงานไหนนำไปจาง หนละทั้งไก่บ่ได้ ว่า มีน้ำต้มก็ลุยพาข้ามผู้พาข้ามแม่น้ำตามแท้แต่สิไป ฉันขอเตือนเอื้อยอายอย่าได้นายทางลำ นี่ละคนมีกรรมได้แลละซ้ำอยู่คือมา มือใหม่มาก็ลาเจ้าบ่มีเศร้าไปบ้าละ ไหม เป็นหมอลำต้องฟักไฟ หาเลี้ยงปากเลี้ยงทองสนองท่านทั่วอีสาน นี่แหละพวกหมูทาน ชีวิตของหมอลำ อุกระกรรมลำเค็ญยากเย็นเอาเหลือหาย ขั้นบ่ตายจังคืนบาน นอนในรถอดอาหารกลับคืนบ้านจะเหลืองจอย พวกแฟนแฟนบ่ป่าปล่อยสถาคอยทะยุคำให้ดังกอง ทั่วอีสาน พระคุณ ล้น น้องละ
จ้าเอื้อย
ยายเขียนสารปิดไว้ รับรองว่า พระองค์บวรท่านน่ะต้องเห็นแท้แน่นอน
เห็นแล้วสิเป็นจังใดต่อค่ะ
เอาอยู่นี่
อ้าว
เอื้อย
ติดกับเราหรือเปล่าเนาะ
ต้องติดกับแท้แน่นอนน้องละแต่ว่า เพิ่นน่ะจะไม่เห็นเฮาในสภาพเป็นผีโพงเป่าแบบนี้บ่ได้ผีเป่าพุ่งผีแบบนี้บ่ได้เด้น้องละ
เอา เขาต้องเฮ็ดจังไดสั่นบัดนี้
หาผู้ให้บ่ได้ติเอื้อย
ผู้ให้เขาบ่มาเขาติเขาก็มีอันนั้นอยู่แหม่
ว้าย เอาเขาไม่เห็นความผู้ให้ของเขาเขาสิมักจังไหนน้องละ
เขาบ่ได้มาอันนี้อันเดียวบ่
เอาอันนั้นมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างตัวเนาะมีอันเดียว
เอาติ เอาเอาเอายายว่าสั่นแล้วเขาเป็นแน่นอนบ่ฮู้จัก
อันเดียวก็ใช้ไม่ได้หรอกถ้าไม่สวยนั่น
แม่นบ่จ้า
แม่น
แล้วเขาสิเฮ็ดจังใดล่ะเอื้อย
เอา คาถาที่พ่อเมียเพิ่นให้เฮามานั่นดิ
โอ
เอื้อยได้รั้บสอนมาเป็นอย่างดีแมนบ่คะ
ย
แมนตั้งแต่ปูแต่ปูปูญาสังปูสังกะสาญาสังกะสีผุนเพิ่นให้เป็นทอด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 มา
จำได้บ่เนาะข่อยแห้งปึก
ตั้งแต่เฮาท่านเกิด
ข่อยคือปวกกูมูแท้
แมน เอาก็ยังว่าใหญ่สี่สอนอยู่เนี่ย
โอ้ยายสีสอนสัน
แมน
ฟังความยายสันยายสีสอนอยู่
อืม
ใหญ่สอนมาสอนมา
สอนเนี่ยแล้วใจฮ้อน
น้องใจฮ้อนน้องอยากได้ผัว
อยากได้ผัว
แต่ว่ามันบ่แม่นมีคาถาอย่างเดียวเด้น้องล่ะ
เนี่ย
มีอย่างแน่เอื้อย
เพิ่นว่ามันมีองค์ประกอบอยู่เจ็ดอย่าง
นี่องค์ประกอบอยู่ป๊า
องค์เจ็ด
ดแต่ยางเดียวก็จำสิบ่ได้อยู่เจ็ดยางแล้ววันนี้เมีย
เออมันมีแนวมาประกอบอีกเจ็ดอย่าง
เอื้อย อันอันอีสีไว้ไอ้สีไว้น่ะเอื้อย
สี
แม่นหยังอีก
มันปึกกระดอดเจ็ดอย่างมันสิจำได้จีเอื้อย
เอา
จากแล้วพัฒนาตั้งแต่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิ่นบัตรรถแล้วเนาะ
มันบ่แม่นแนวหายากปานนั้นมันอยู่น้ำโตเฮานี่เจ็ดอย่าง
น้ำโตเฮานี่บ่
น้ำโตเฮาเจ็ด
แม่นอยู่
จ้า
ยาง
น้ำโตน้ำโตเฮานี่
มีของดีในตัวบ่ลูก
บ่ได้ไปหาไก่ให้มันเมื่อยดอกมันบ่
บ่ โอ้ยดีแท้อุ้ยใหญ่กับฉลาดรักแหลมให้
ให้แน่ มีอะไรเนี่ยยาย
อันใดเนี่ยใหญ่
ว่ามาว่ามา
เอาเฮ็ดจังไหนเฮาจังสิสวยสิงาม
นี่อย่างเดียวเจ็ดอย่างแต่ว่ามันเป็นอย่างเดียว
คือเอามาร่วมกันบ่
ขี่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 
โอ้ขี้แต่มีเจ็ดอย่าง
ขี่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 
ขี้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 และขี้
ขี่และขี่
ขี่อยู่ตอนนี้หลายขี่ด้วยน้องล่ะขี่เจ็ดอย่าง
ขี้มีหลายขี้
ขี่ยังแน่ยายว่ามา
เอา
น้องน้องใจฮ้อน
ขี้ที่หนึ่ง
หนึ่ง ขี่หู
ขี้สอง
ขี้ตา
ขี้ที่สาม
ขี้ดัง
ขี้ที่สี่
เย่เย่เย่เดี๋ยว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 
แม่นหยัง
ขี่ดังกับชีโมกอันเดียวกันบ่เย่
เอาขี้ดังกับขี้มูกเส้นเดียวกันจังใดเดี๋ยวนี้
เอา
มันต่างกันมองใดยาย
เอาว่าแม่นอันเดียวกันอยู่เรื่องมันยังได้หูนี่อยู่แหม
เอา มันอยู่หูนี่เปียงขี้มูกมันก็ใสๆตัวเนาะมันก็มีน้ำตัวเนาะ
โอ้
โอ
ขี้ดังมันก็เป็
เย่
้
นก้อนๆตัวเนาะสู
ประไพนี่ ว่าไปไปทุย
โอ้ มาจังสั้นติเอ้ย
แมน
มาเดี๋ยวคือฉลาดหลักแหลมจ้ะ น้องหัวกะลูเลี้ยนบ่ทันได้ถึง
เอาคันว่าสลัดบ่ได้เป็นเอี่ยพวกเธอกันแล้วกัน
แม่นบ่จ้า
เอาเริ่มจากขี้ที่หนึ่งก่อน
อันขี่ยังแน่แล้วก็ขี่ห
ขี้หู
ู
ขี้ตาขี้ดัง
ขี่ตา ขี่มุขี่ดัง
อืม
ขี่ยังอีกแย่
ขี้แขว
ขี่แคว
อืม ขี้แขว
สี่สี่ขี่แคว
อืม อืม ขี้แขวแล้วแม่นบ่
ขี่ที่หาได้แย่
ขี้ไข่
โอ้ขี่ไข่น้องมีหลายอยู่
โอ้ แม่นฮ่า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 เอาเลย
หลายอยู่เย่
เอสีเอสีประไพแล้วลายอยู่
ปันง่วปันควายได้แปดตัว ขี่ยังอีกแย่
จะขี่แล้ว
ลืม
ห้าขี่
อ๋อห้าขี่
ต่อไปขี่ที่หก
ขี่ที่หก
ขี่ยังยาย
ขี่เล็บ เนี่ยขี่เล็บกัน
ขี่เรียบกับสำคัญตีพี
ใส่ได้เบิดเอามาเอาเป็นองค์ประกอบของคนเท่าไหร่เบิด
ยาย อันนี้น้องก็มีหลายคือกันเป็นลืบว่าจะเอาจากเล็บ
แมน
ขี่ยังอีกมาเนี่ย
ขี่สุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
ขี่สุดท้ายนี่สำคัญขาดบ่ได้เลยขั้นขาดขั้นขาดขี่สุดท้ายนี่เฮาสิบ่สวยเลย
เบื้องหน้าเบื้องตามันคือสีนึกออกแต่อาศัยสมองอันชาญสลาดไว้ละ
ฮึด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 ชิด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 คิด
มันมาใส่ความคิดคักแน่แท้
คิดออกแล้ว
ขี่ยังน้องละ
เขียง
ขี่สุดท้ายกับขี่อีฮีอีฮีอีฮีนี่เด้
มาอีหลามันก็เก่งแท้ ยาย
บ่ได้แล้วว่าเจะของงู
บ่ได้เดี๋ยวมันสลัดกว่ามัว
ยายยายเดี๋ยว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  น้องถามนะ
ถามยังอีก
เป็นยังค่อยใส่ขี่หิยาย
เอา นี่ละขี่ขาดไม่ได้คือขี่ฮิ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 นี่ละฮิฮิขาดว่ะขาด
แม่นบ่ยาย อันนี้มีเสน่ห์ที่สุดแม่นบ่จ้า
เมเสน่ห์ที่สุดอยู่นี่ละ
โอ้ยกระป้าจกขนาดน้องเฝ้า
โจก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 เร็วๆโจกโจก
ยาย ยายยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาร่วมกันให้ยายเฮาก่อนเปียงมันจะได้เกิดพลังอันยิ่งไง
เดี๋ยว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่